โอเค
วัน ตอนนี้มาอยู่ที่วัดโพธ์บางคล้า ฉะเชิงเทรา
ครับประเคนเลยครับพี่ประเคนเลยครับจับกันมาจับกัน
ใกล้ๆกับวัดหัวสวนน่ะประมาณ10 กิโล นะ นี่
เท่าแก่เชิญเลยเท่าแก่
ไหว้พระแล้วไหว้พระ ไหว้พระตรงนี้ก่อนนะ
ยกขึ้นพร้อมกันครับ
วัดโพบางคล้า
สาธุครับจับพร้อมๆกันครับ
ที่แวะมาดูนี้เขาบอกว่ามีค้างคาวแม่ไก่
วัดวางบนผ้าเลย
เป็นแสนตัวแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเขาบอกว่าอย่างนั้นนี่ไปดูกันเลยนะ
สา ธุครับก็ ตั้งใจสวด
ค้างคาวแม่ไก่
นะครับอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ลาลับดับขันไปแล้ว
นี่ คนนี้ คนขับรถ
ครับตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรและรับพรจากพระคุณเจ้าครับนิมนต์ครับ
นี่ดูดีๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยชัดๆนี่มีเป็นแสน แต่มองไม่ค่อยเห็นนี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะเมื่อเดินทางมาถึงแล้วครับขอเชิญด้านในครับขอเชิญด้านในนะครับ
มองเห็นหรือเปล่า นี่ มืดไปหน่อยทางโน้นนี้
ท่านใดที่มาหาเจ้าอาวาสนะครับท่านก็กลับมาแล้วนะครับที่จะมาเจิมรถนะฮะก็ขอเชิญนะครับ
สว่างสว่าง นี่ กำลังกระพือเลยเนี่ย ตัวใหญ่มากเยอะ ดู นี่ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะครับเททองหล่อพระพิฆเนศนะครับตอนนี้มีแผ่นทองให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับคุณพี่นะครับก็
เยอะ ตัวใหญ่มาก กำลังร้อง
ร่วมทำบุญแผ่นละ 20 บาทนะครับแผ่นละ20 บาทนะครับก็เป็นเจ้าภาพได้แล้ว
ได้ยินเสียงไหม
นะฮะอานิสงส์ผลบุญสูงนะครับพระพิฆเนศนะครับ
จิ๊ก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 
ทรงเครื่องนะครับสวยมากนะครับตามที่เคาน์เตอร์ติดไว้นะครับ ในวันเสาร์หน้าแล้วนะครับเสาร์ที่5 กรกฎาคมนะครับ ใดที่มีความประสงค์นะครับจะเข้าร่วมพิธีมหามงคลในครั้งนี้นะฮะก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ
โอเค แล้วอย่าลืมแวะกันมานะคะวัดโพบางคล้ามานัด
วันเสาร์หน้านะครับเจอกันนะครับ
มาไหว้พระ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ